ไปฟังประวัติ ของ พระศิวลีนะ คือคนส่วนใหญ่ก็จะทราบกันว่า พระศิวลีเนี่ยท่านเป็นผู้มีลาภ สักการะ มาก จนกระทั่งได้รับการยกย่อง จาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นผู้มีเอทัคคะทางเป็นผู้มีลาภ เรามาดูถึงประวัติว่า อัครสาวกเหล่านี้ท่านสร้างบารมีมา ถึงเป็นแสนกัปนะโยม ไม่ได้สร้างบารมีมาป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บแล้วก็ มาได้ มีผลงานที่เป็นที่ยกย่อง ของพระบรมศาสดา อัครสาวกของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์เนี่ย เป็นผู้มีบารมีที่สั่งสมอบรมมา แล้วก็ตั้งความปรารถนามา อย่างเช่น พระ อัญญาโกณฑัญญะอย่างเงี้ยท่านก็ตั้งความปรารถนามานะ หรือว่าอย่างเช่น พระอนุรุตธอย่างเงี้ยท่านก็ตั้งความปรารถนามา คือบุคคลสำคัญเหล่านี้เขา สร้างบารมีของเขามา เขาจึง เมื่อ ถึงเวลา บารมีเหล่านั้นมันเต็ม เขาก็มาเป็น บุคคลที่ อยู่ในที่ที่ได้รับการ ยกย่องจากพระบรมศาสดา ทีนี้ย้อนไปอย่างเช่นว่าพระ ศิวลีเนี่ย ที่ท่านตั้งความปรารถนาเนี่ย ในสมัยของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนโน้นเมื่อแสนกัปที่แล้ว ชื่อว่าพระพุทธเจ้าปทุมุตทละ อันนี้จะถ้าพูดผิดก็ต้อง ขออภัยด้วยนะ ฟังมา พระพุทธเจ้าชื่อปทุมุตทละเนี่ย ท่าน สำเร็จเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วในชาตินั้น พระอนุรุตเนี่ยท่านเป็น ถ้าจำไม่ผิดก็รู้สึกว่าจะเป็นพระราชานะ ได้ถวายอาหาร กับพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์สาวก ถึง7 วันนะ แล้วก็ได้เห็นพระพุทธเจ้าสรรเสริญ อัครสาวกรูปหนึ่งว่าเป็นผู้ มีทักษะทางด้านมีลาภมากนะ ก็เกิดความศรัทธา อยากจะได้เป็นอย่างนั้นบ้าง แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน ในขณะที่ทำบุญ ถวายอาหาร กับพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสาวก ทำอยู่ถึง7 วัน พอวันที่7พระพุทธเจ้าปทุมุตตระท่านก็ได้ส่ง พุทธธรรมนายเอาไว้ว่า <coughs> บุคคลผู้นี้ เขาชื่ออะไรไม่รู้นะชาตินั้นเนี่ยจำไม่ได้แล้ว <laughs> ต้องไปอ่าน <coughs> ก็ ว่าบุคคลผู้นี้ในอนาคตอีกแสนกัป ก็จะได้เป็น คือจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้าที่ชื่อว่าพระโคดม แล้วก็จะเป็นเอทัคคะทางด้านเป็นผู้มีลาภมาก ชื่อว่าศิวลี นั่นคือย้อนไป แสนกัปใช่ไหม <coughs> และบุคคลเหล่านี้มักจะสร้างบารมีมาก่อนจากนั้นอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้รับพุทธพยากรณ์ก็คือยังไม่แน่นอนใช่ไหม แต่ว่าพอได้รับพุทธพยากรณ์จากพระเจ้าแล้วเนี่ย ก็เป็นอันว่าแน่นอนคือว่าการพยากรณ์ของพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ไม่ใช่หมอดูนะโยม ท่านพยากรณ์ตามความรู้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าแต่ละองค์เนี่ยท่าน สำเร็จสัพพัญญุตญาณ <coughs> หรือว่าอนุสตรานุสาลีญาณ คือญาณที่แล่นไปตามความคิด หมายถึงว่าเมื่อน้อมใจ ตั้งคำถามขึ้นก็มีคำตอบ อันนี้คือปัญญา ของพระพุทธเจ้าซึ่งไม่ได้เหมือนกับปัญญาของคนทั่วไปหรือปัญญาของพระสาวก เพราะมัน ไร้ขอบเขตละใช่ไหม แต่ว่าคนปัจจุบันก็ไม่เชื่อนะ อาตมาเห็นคนปัจจุบันก็พูดกันอ่ะ เมียเขาอ่ะ ไปมีอะไรกับผู้ชายอื่นอ่ะ แล้วก็ไปถามผัวเขาว่า เวลามึงเห็นกูไปมีอะไรกับคนอื่นแล้วมึงคิดยังไง ให้ผัวเขาก็ตอบว่ากูไม่ได้คิดอะไรก็ มีความสุขก็ไม่เป็นไรหรอก มึงไม่ว่าอะไรกูเลยเหรอ ก็พูดกันอย่างนี้อาตมาเลย คนสมัยนี้มีความคิดแบบก็บอกว่า ก็เดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้วตายแล้วชาติหน้ามันก็ไม่มีหรอก มันจะไปคิดอะไรมากมาย อ๋อ เนี่ยคือคนที่ เหมือนกับถ้าเปรียบเทียบ ความเชื่อของพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย คือคนพวกนี้คือคนไม่มีศาสนานะเฮียยง เขาไม่นับถืออะไรนั้นเนี่ย บางคนก็รวยบางคนก็มีเยอะ ที่อาตมารู้ๆนะ เยอะมากเลยเนี่ย ยิ่งเวลานี้พระไปทำอะไรแบบนี้ โอ้ย คนมันยิ่ง แบะปากเลยอะ ปากเบ้เลยพูดถึงพระอย่างเงี้ย นะ ทีนี้ไม่ต้องพูดถึงนะตัดไปว่า มานึกถึงว่าพระศิวลีต่อมาท่านก็สร้างบารมีมาเรื่อยๆอีกชาติหนึ่งมาเกิดคือจากชาตินั้นก็ไปเกิดบนสวรรค์ตั้งนาน แล้วก็ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นคหบดี ได้ถวายน้ำผึ้งกับ เนยอะไรนี่แหละ กับพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่ง อีกชาติหนึ่งได้มาเกิดเป็นพระราชา แล้วก็ เกิดความไม่พอใจพระราชาอีกเมืองหนึ่ง ก็สั่งทหารไปล้อมอยู่วันหนึ่ง ก็ไม่ได้ทำอะไรนะไปล้อมวันหนึ่ง ด้วยความไม่พอใจ เพราะตัวเองก็เป็นพระราชาใช่ไหมล่ะ เสร็จแล้ว ไอ้การไปล้อม พระราชาพระองค์นั้นบังเอิญพระราชาพระองค์นั้นท่านเป็นผู้มีศักดิ์ใหญ่ ก็คือเป็นผู้ที่เป็นผู้มีคุณอันยิ่งใหญ่ ก็ไม่รู้ในนั้นก็ไม่ได้กล่าวไว้ว่าใหญ่แบบไหน น่าจะเป็นเหมือนรัชกาลที่9เราอย่างเงี้ยนะ ก็ยกทัพไปล้อมเอาไว้วันหนึ่งก็ถอน หลังจากชาตินั้นไปแล้วไปตกนรกโยม ไอ้กรรมมันนั้นน่ะนะไปตกนรก พอไปตกนรก หลุดจากนรกมา ก็มาถึงวาระที่ว่า มาเป็น ชาติสุดท้ายเนี่ยแหละ เศษกรรม เฮียยงเศษกรรมที่ไปปิดล้อม พระราชาพระองค์นั้นน่ะ เป็นเหตุให้พระศิวลีต้องอยู่ในครันมารดา7 ปีกับ7 วัน ไม่ใช่ว่าเก่งนะ แต่เป็นกรรม <laughs> กรรมอ่ะ ก็คือเคยไปปิดล้อมเขา แล้วเสร็จแล้วตัวเองก็ต้องมาเสวยผลเงี้ยแค่เศษเล็กๆเนี่ยนะคือไปใช้มาหมดแล้วนะ ไอ้นี่พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าไม่มีใครใหญ่กว่ากรรมไง <laughs> กรรมคือการกระทำ ง่ายๆแต่เป็นเรื่องที่ว่าละเอียดมากเลย เพราะฉะนั้น <coughs> ตรงนี้ที่พูดอย่างนี้ก็เพื่อว่าจะให้ พวกเราท่านทั้งหลายเนี่ย ได้ข้อคิดในมุมมอง คือไม่ใช่ว่าเราอ่านเราฟังอะไรเฉยๆแล้วก็ ไม่ได้คิดอะไรเลยอย่างเงี้ยฟังแค่ ฟังไปเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไรเลยมันก็ไม่ใช่ <laughs> ไม่มีปัญญาเนาะพูดกันถึงว่าในฐานะที่เรามาทำบุญอย่างเงี้ยอย่างบางคนอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้มาทำบุญหรือเปล่า อย่างยอมเงี้ยมาช่วยวัดทุกวันทุกวันเงี้ยนั่งอยู่ข้างนอกไม่เคยเข้ามาฟังเลยฟังก็ไม่ได้ ใส่ใจอะไร บางทีก็บางคนก็เป็นคนนอกศาสนาเงี้ย ไม่ได้คิดอะไรเลยเงี้ย เหมือนแรงเหมือนกามถึงเวลาก็มากินอิ่มแล้วก็ไป <laughs> อันนี้ไม่ได้พูดเฮียโยมนะพูดถึงว่าบางคนเนี่ยมันก็เหมือนสารพีในหม้อเลยอ่ะ เหมือนกบเฝ้ากอบัวนี่แหละ ไม่เคยสนใจ ไม่เคยคิดจะฟัง ไม่เคยคิดจะรับพรไม่เคยคิดจะฟังเทศน์ฟังธรรมไม่เคยอะไร มองแล้วก็เพลียเหมือนกันนะคนพวกนี้นะ ถึงเวลาก็มาเอากับข้าวไปกินอย่างเดียว ก็ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันเป็น ครูบาอาจารย์ก็พูดทุกวันเนี่ย มันน่าจะได้แต่คนมีบารมีนะโยมฟังมันสะดุดปั๊บเลยนะ ใช่ไหม ฟังปั๊บเนี่ยมันสะดุดปั๊บเลยอุ้ย โอ้ โดนเลยอันนี้ ที่เขาเรียกว่ามัน จุดกระแสขึ้นมาได้ ทำให้คนเรามันเปลี่ยนแปลงในความคิดความอ่านอะไรต่ออะไรเนี่ย อาตมาก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่เลื่อมใสในศาสนาที่สุดนะโยมมาบวชเนี่ยนะตอนแรกนะพูดถึงว่าไอ้ตอนก่อนที่จะบวชเนี่ยเพื่อนก็มาชวนไปวัดเราก็ยังไปฮะ เราไม่ว่างเลยเพื่อนนะ <laughs> ก็พูดแบบนี้นะแต่ก่อนนะคือเราอ่ะเป็นคนทำงานเราเป็นคนตั้งใจไง อยากรวยอ่ะ ไม่มีเวลาแล้วเขามาชวนไปว่างเหมือนไป เพื่อนไปเฮ้ยเรายังไม่เห็นประโยชน์ไงโยม แต่พอเรามาบวชแล้วเนี่ยจิตใจเรามันก็เปลี่ยนไปไง พอเรามาอ่านเรื่อง มหาสติ ภาพเนี่ยโหอาตมาเนี่ยน้ำตาไหลไม่หยุดเลยโยมไม่รู้เป็นอะไร <coughs> พอเราอ่านปั๊บเนี่ยอรัญเยลุกโมเลวาสุญญาคาเลจปิกโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อท่านทั้งหลายไปสู่ป่าก็ดีสู่โคนไม้ก็ดีสู่เรือนว่างก็ดี มันเป็นคำพูดที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนนะโยมเราอยู่ทั้งโลกมา20 ปีเราไม่เคยได้ยินอ่ะ พอเราได้ยินปั๊บเนี่ยมันซึ้งน้ำตามันไหล ไม่หยุดเลยโยม ด้วยเหตุนั้นเนี่ยทำให้อาตมานี่จิตรวมครั้งแรก ที่บวชอ่ะ20 กว่าวัน มันก็เลยเป็นเหตุให้อยู่มานี่นะ <laughs> มันก็ค้นคว้าต่อใช่ไหมก็ไปอ่านประวัติท่านพ่อลีอีกไปอ่านประวัติหลวงปู่มั่นอีกฉบับที่หลวงพ่อวิริยังท่านเขียนเงี้ย เราเลยออกธุดงค์เลยไปแล้วอยู่ต่อ ตั้งใจแล้ว ต้องเอาดีทางศาสนาให้มันได้เงี้ย อันนี้คือ คนเรานี่มันเปลี่ยนแปลงได้ เพราะว่าคนมันมีหลายประเภทใช่ไหมล่ะ <coughs> พระพุทธเจ้าทรงแบ่งแยกเอาไว้ว่าคนนี่มันเหมือนบัว สามเหล่าสี่เหล่านะให้เหล่าที่หนึ่งเมื่อต้องแสงพระอาทิตย์ก็บานปั๊บทันที เหล่าที่สองก็ต้องรอวันต่อไปอาศัยอบรมสั่งสอนนานไปอะไรไป ก็บานขึ้นมาเหล่าที่สาม ก็อยู่ใต้น้ำต่อไป จริงๆแล้วก็กล่าวไว้มีสามเหล่า เหล่าที่สี่ก็คือเป็นเหยื่อของเต่าของปลา ก็คืออันนั้นไม่ต้องพูดถึงเป็นประเภทที่ว่าปทะปรมะ ปทะปรมะบุคคลก็คือบุคคลที่ไม่อยากฟังไม่อยากได้ยิน ได้ยินก็เหมือนอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นเหมือนสารพีในหม้อแกงโยม ไม่รู้รสเลยแต่ก็อยู่ในหม้อนั่นแหละ ฉันใดก็ดีเหมือนคนวัดนี่แหละ ก็อยู่ในวัดนี่แหละกินอยู่กับวัดนี่แหละ แต่ไม่สนใจอะไรเลยอ่ะ <laughs> พระก็พูดอะไรกูไม่รู้กูไม่สนอย่างเดียว <laughs> ชีวิตกูรอดไปวันวันนึงก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ถึงเวลามันก็มาเอาข้าวไปกิน <laughs> ให้เราเห็นแล้วเราโอ้ยเนาะคนมันก็มีแบบนี้เนาะเนาะ คือแต่เราก็ปองอะนะ คนมันก็มีหลายประเภทเนาะ เราก็อยากได้คนดีเนาะ แต่บารมีเราก็เป็นแบบนี้ ไอ้โยมไอ้ลูกศิษย์ที่มาแต่ละคนที่ก็มา 30% มั่งมา 50% มั่ง ไอ้ที่มา 80-90 เนี่ยโอ้ยนานจะมีนะ แต่พอมีเข้ามาแล้วอ้าวเราก็ทำอะไรไม่ถูกใจเขาก็ไปซะอะไรอย่างนี้ไง มันก็เลยนี่แหละ แต่ละวัดเนี่ยมันก็เลยอาจจะ ทำให้ทายาท ก็คงไม่ได้เป็นแต่อาตมาคนเดียวหรอกนะครูบาอาจารย์นะ คนดีๆเข้ามาหาอ้าวเราก็รักษาศรัทธาเขาไม่ได้เพราะว่าบารมีเราไม่ใช่ ผู้มีบารมีใหญ่หรือว่าอะไรเงี้ยนะ คือถ้าผู้มีบารมีใหญ่อย่างเงี้ยเขาคนเข้าใกล้ปั๊บมันจะรู้สึกลมเย็น อยากอยู่ไม่ไปไหนละอยู่กับครูบาอาจารย์แล้วก็ รู้สึกเหมือนอยู่กับพ่อกับแม่ มันอาตมาอยู่กับท่านอาจารย์ตอนแรกๆเนี่ย พอเราเข้าไปใกล้ชิดจริงๆเราจะรู้สึก คือเราก็ไม่รู้นะเราเคารพท่านเรารักท่านเรา คือไม่มีข้อแม้อะไรทั้งนั้นนะ อยู่กับอาจารย์นะท่านก็สอนทุกวัน อันนี้จึงได้มานั่งคุยอยู่เนี่ย อาจารย์ไม่ใช่เป็นคนประเภทที่ว่า ท่าน คือท่านไม่เล้าหรือท่านพูดแล้วก็จบพูดแล้วก็จบไม่เอามาพูดต่ออีก แต่ว่าสิ่งที่ท่านสอนเป็นเรื่องของความ คือเรื่องการทำใจ เรื่องความหลุดพ้น แล้วท่านก็เล่าเวลาเราไปนวดเพราะทุกวันเนี่ยอาตมาต้องไปนวดถวาย เป็นพระอุปถาก นวดวันละ2 ชั่วโมงนะโยม บางทีก็นวดจนสับประงกหลับ ท่านอาจารย์ก็สงสาร มันเหนื่อยเนาะ ให้เราก็เป็นคนที่ยังเด็กเนาะตอนนั้นน่ะเพิ่งอายุ20อ่ะ กำลังกินกำลังนอนอ่ะ แล้วพอเราต้องไปนอนดึกป๊าบเนี่ยโอ้โห แหมกลางวันเราก็ทำงานหนักนะ โอ้แต่มาทำงานหนักนะโยมแต่ก่อนอยู่กับอาจารย์น่ะท่านสร้างวัดที่เนี่ยมันโอ้ลำบากมากเลย ต้องทำอะไรต่ออะไร ช่างก็ทำเท่าไรอาตมาก็ทำเท่านั้นแหละ ก็อยู่กับเขาอยู่นั่นแหละอันนี้พูดถึงว่านะ มันเป็นอะไรที่ว่าเรา ก็ต่อสู้มา ทำมาก็ไม่รู้ว่าทำไปทำไมเหมือนกันตอนนั้นนะก็ทำอยู่กับอาจารย์นั่นแหละรักเคารพท่าน เราตั้งความปรารถนาก็คือ อยากจะปฏิบัติ ภาวนา ทีนี้ว่าครูบาอาจารย์มีงานเราก็ช่วยท่าน ท่านไม่ได้ใช้หรอก ไม่ใช่ว่าท่านใช้นะอาจารย์ไม่เคยบังคับ คือท่านอาจารย์ท่านเป็นพระประเภทที่ว่าไม่บังคับ ท่านบอกว่าถ้าทำแล้วเราต้องไปบังคับอ่ะมันไม่ได้บุญหรอกท่านว่าอย่างนี้ ทำดีมันก็ไม่ได้ดีเพราะเราไปบังคับเขา เขาอยากทำก็ทำเอง ท่านเองก็เหมือนกันท่านก็เคยเป็นคนไม่ดีมาก่อนท่านก็ว่างี้ เราก็เป็นคนขี้เมา <laughs> ท่านก็ว่างั้นเรื่องเหล้าเรื่องยาไม่ต้องพูดถึง <laughs> ท่านอาจารย์อ่ะ จะมาเจอหลวงพ่อวิริยังอะไรเงี้ย ถึงได้ เหมือนกับว่าเปลี่ยนแปลงทุกอย่างหมด ถึงขนาดเป็นบ้านะท่านอาจารย์เนี่ย ตกนรกทั้งเป็นนะ แล้วหลวงพ่อวิริยังก็มาเอาไปบวช มาไปรักษาสมัยอยู่วัดดำรงธรรม ปี 2495โยม หลังจากหลวงปู่มั่นมรณภาพได้สัก2 ปี 3 ปี <coughs> ท่านก็ได้บวชเข้ามาท่านบวชตอนอายุ 35อันนี้ก็เป็นเล่าประกอบนะวันนี้เป็นธรรมะ เข้าไปเป็นข้อคิดเนาะ ต่อไปก็ตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนระโสยถา มณีโชติ ระโส ยถา